ตับอักเสบเฉียบพลันในเด็ก หมายถึงอะไร มีลักษณะอาการอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตับอักเสบในเด็กนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตับอักเสบเฉียบพลันเนี่ยก็คือภาวะที่มีการอักเสบของตับอย่างเฉียบพลัน สาเหตุในเด็กก็อาจจะเกิดจากยา สารพิษ หรือการติดเชื้อ เช่น ไวรัสแดงกีที่ทำให้เกิดไข้เลือดออก ไวรัสตับอักเสบ A ถึง E หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อได้จากละอองฝอยทางระบบหายใจ และการสัมผัสผู้ติดเชื้อหรือพื้นผิวที่มีเชื้อปนเปื้อน อาการของตับอักเสบเฉียบพลันเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีอาการต่างๆเหล่านี้ ก็ได้แก่ไข้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม อุจจาระสีเหลืองอ่อนหรือซีด พฤติกรรมเปลี่ยนแปลง ซึม ในกรณีที่มีตับวายเฉียบพลัน ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนของตับอักเสบเฉียบพลันรุนแรงนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือลักษณะของตับอักเสบเฉียบพลันในเด็กนั่นเองนะครับ